โอเค สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์ บี โอ เอ็ม กับเกม Ark มือถือ มา เดี๋ยวนี้เรา อ่า ทำอะไรกันดี อ่ะอ่ะโอเค มา เดี๋ยววันนี้เรามาทำ quest นี้กันดีกว่า อ่า เนี่ย quest นี้เลย In the South of the Islands อ่า ก็ quest นี้มันจะไป อ่า ให้ไปที่ถ้ำฮันเตอร์นะ อ่ะ เนี่ย ตามเรดาร์เลย มา วันนี้เราจะออกเดินทางไปผจญภัยที่ถ้ำฮันเตอร์ และเก็บ artifact ออกมากัน อ่า โอเค ไป ไปกันลูก เอาลูกสามเขาไปนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  เดี๋ยว craft ปืนไว้สักกระบอกดีกว่า อ่ะ เรา craft อ่า หน้าไม้ได้แล้ว เอาหน้าไม้มาไว้ใช้หน่อยหน้าไม้นี้เอาไว้ อ่า ยิงจับสัตว์แล้วกัน เออ พวกสัตว์ที่เลือดไม่ค่อยเยอะ อ่า ส่วนธนูนี้ เอาไว้ใช้ฆ่าสัตว์ เพราะว่าธนูนี้ damage มันแรงนะ เนี่ย damage สามร้อยเลย ธนูบูปรินท์ โอเค ไป ออกเดินทาง ไปหา artifact ไปถ้ำกันดีกว่า ลุย ชาร์จไปดีกว่า เร็วกว่า ไป พุ่งไปลูก พุ่งไป เออ ไป ข้ามน้ำข้ามทะเลไป เฮ้ย airdrop ว่ะ จะถึงพื้นยังอะ น่าจะยังไม่ถึงนะ ไม่ถึงก็ไม่เอาครับ เราจะไม่เสียเวลารอ ชาร์จ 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 พุ่ง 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 เฮ้ย ชนไอ้นก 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 โอ้ นี่ ปิว ปิว เฮ้ย ไอ้นกนี่อึดเว้ย เลือดเยอะ เลือดเยอะ เฮ้ย หนีไปได้นะเอง รอดตัวไปชาร์จ ชาร์จ เดินไปธรรมดา อีกนานกว่าจะถึงอ่ะ เออ พุ่งไปเร็วกว่า โอเค ไปทางลัดเลย เดี๋ยวถูกทางไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ทางที่เร็วที่สุดคือทางตรง เออ เราต้องไปทางตรงไป ตรงไปเลยลูก ตรงไป หลบไปพาราเซอร์ เราไม่อยากชนนาย ไปไป ชาร์จเครื่องได้แป๊บเดียวเอง ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เลยนะ อู้ยปิวเลยโทษโทษเพื่อนเราไม่ตั้งใจเพื่อน เฮ้ยไอ้คอยาว ไม่ยุ่งกับมันดีกว่า ไอ้นี่มันชอบมาหาเรื่องเรานะมันชอบมาขวิดเรา ถ้าเราไปอยู่ใกล้มัน เฮ้ยขาหนูเฮ้ยขาหนู ชนชนชนไอ้ขาหนูดีกว่าเออ สัตว์กินเนื้อเล่นหมดนะครับสัตว์กินเนื้อ เพราะมันไม่ใช่พวกเรานี่ชนอุ้ยกดผิดกดผิด เอายิงเองก็ได้ปะ เฮ้ยไม่ใช่จะกดยิงไม่ได้จะกดออกป่าทุ อ่ะให้ลูกเคลียร์ไป เฮ้แตก เอาเนื้อมาเอาหนังมา เฮ้ย มีมีกล่องด้วยว่ะ มีกระเป๋าด้วย ดูดอกลูกธนู นึกว่าจะ drop อะไรดีๆกว่านี้ เฮ้ยรับเต๋อรับเต๋อ สัตว์กินเนื้ออีกตัว ไอ้รับเต๋อมานี่ไอ้รับเต๋อขอชนหน่อย ขอชนหน่อยนี่นี่นี่ อะไรไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะอย่าเกาะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ขี้เมาว่ะ ไอ้ขี้เมาสามตัวเลย ไหวไหมวะ มันมีสามตัวเลยอะ เอาเอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยมันอยู่ห่างเพื่อน หนึ่งหนึ่งน่าจะไหวอยู่ แต่ถ้าสามหนึ่งไม่รู้ไหวแต่ถ้าสามหนึ่งไม่รู้ไหวไหม เฮ้ยสบายอยู่ไอ้ตัวนี้อ่าเวลน้อย เฮ้ยเฮ้ยมัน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 เคลี้ยงมันเคลี้ยงอะไรใส่เรา มันมันมันเคลี้ยงโคลนใส่เราอะไม่รู้โคลนหรือขี้มัน น่าจะเป็นดินโคลนมากกว่านะ น่าจะไม่ใช่ขี้มัน อะไรอะไรมาเลยเองมาเลย เออ เองเคลี้ยงอะไรใส่ฮะ เคลี้ยงได้เคลี้ยงไป ขอขิดหน่อยเออแตกไปแหมเวลเด้งพอดี อ๋อเอาเลือดหน่อยแล้วกัน อยากได้เลือดสักหมื่นอ่า อ่าไอ้ขี้เมาอีกตัวก็ปล่อยไปแล้วกัน เพราะไม่ใช่อ่าไม่ใช่ quest หลักเราอ่า quest หลักเราคือ มาเก็บ artifact ที่ถ้ำ ฮันเตอร์ เฮ้ยคอยาวอีกแล้วอ่ะ มันมันมันตีกับใครอยู่วะ อ๋อตีกับ raptor เฮ้ยแจมด้วยแจมด้วยขอแจมด้วยคนครับ ผมขอแจมด้วยคนครับพี่ มาขอแจมด้วยคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้างสนใจกันบ้าง เฮ้ย raptor raptor นี่ตายตายตายไปหนึ่ง โอเคแตกสอง สวยพี่สวย มา ขอหนังหน่อย ไอ้คอยาวน่าจะหนังเยอะอยู่อ่า เฮ้ยอะไรอะไรอ๋อมดมดมด ขนาดมดยังห้าวครับโอ้โห ยังยังยังไม่จบยังไม่จบเออ ไหนศพ raptor อยู่ไหนละอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ดอกอะไรไหม อ๋อไม่ดอกกระเป๋าหน่อยเหรอ raptor เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่รัญญา โอเคเคลียร์ไป ไม่ดอกกระเป๋าหน่อยเหรอ น่าจะไม่ดอก เฮ้ยอันนี้ปลาอะไรวะ ตัวใหญ่เนี่ย อ๋อแซลมอนแซลมอน ไปไปเดินทางเราไปต่อดีกว่า เดี๋ยวมันค่ำก่อน เฮ้ยวาริโอนิก วาริโอนิก ขอเล่นหน่อย พี่บาพี่บา โดนไหมเนี่ยไม่โดนว่ะ เล็ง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  เล็งสวยๆเออมามามา มา มา เอ้ยอะไรอะไรอะไรยายาเทกไป ไอดีโลไอดีโล มาเล่นหมด ใครเป็นสัตว์กินเนื้อเล่นหมด นะครับแล้วก็ต้องเอาหนัง เดี๋ยวจะถึงอย่างเนี้ยน่าจะใกล้แล้ว โอเคข้างหน้าเราเลย ไปตรงไปตรงไป อ่าทางนี้ไหมเนี่ย มันจะมีเป็นเนินหินอยู่นะ ตรงนี้ไหมอ่าตรงนี้แหละโอเคมาถูกแล้ว อ่ะวันนี้ก็มาผจญภัยชิวๆนะเออ ไม่ได้ไปจับตัวอะไรหรอก แรกๆก็จะเล่นแบบชิวๆหน่อยอะเออ เก็บเห็ดอ่าสร้างบ้านอะไรไปเรื่อยแหละ สบายสบายชิวๆโอเคมาถึงปากถ้ำแล้ว เดี๋ยวจอดลูกก่อนจอดลูกก่อนอ่า เดี๋ยวก่อนเข้าถ้ำ เราต้องถ่ายรูปไว้ก่อนเออ ปกคลิปเหมือนเดิมปกคลิป แชะโอเคไปเรียบร้อย เข้าถ้ำกันดีกว่า โอเค quest สำเร็จ ไหม โอเคเก็บ artifact ต่อ ไปไปตามทาง เจอเขียวๆเลี้ยวซ้าย เหมือนเดิมเหมือนเดิมทำนี้ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ ไงมีใครมาต้อนรับเราไหม ไม่มีเหรอ เออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มีเตียงนอนไหมเนี่ยไม่มีว่ะเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องมา เฮ้ยลืมเอาเตียงนอนมาด้วยว่ะ ว่าจะเอาเตียงนอนมาวางไว้ในถ้ำเลยเออ เอาไว้ปั๊มอ่า เอาเอาไว้ปั๊ม artifact อ่า เดี๋ยวเคลียร์ไอ้นี่ก่อนโอ้โหเวลเยอะเนี่ย ไอ้แมงป่องเวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาลูกดอกมา เดี๋ยวเดี๋ยวครับเตียงนอนก่อน ครับไม่ได้ขาดอะไรขาดไฟเบอร์ โอเคในถ้ำนี้มีไฟเบอร์อยู่ ฟาร์มตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยสัญญาณเตือน สัญญาณอันตราย ใครอยู่แถวนี้ ยังไม่เจอตัวระแวงไปก่อน โอเคได้แล้วครับมา เดี๋ยวเราไปวางเตียงกัน ข้างล่างมันจะมีเยอะไหมวะ เออว่ะผมลืมเอาอันนี้มาว่ะ ไอ เบอร์รี่ขาวอะ เบอร์รี่เอาไว้กันค่าสลบอะ ไอ้ถ้ำนี้มันมีสัตว์มีพิษอ่ามีสัตว์มีพิษเยอะด้วยสิ เออว่ะลืมเอามาว่ะ ในตัวมีไหมเนี่ยมีอยู่สี่อันพอไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอ แต่ก็เอามาก่อนแล้วกัน มีไหมเนี่ย ถ้ามีไม่น่าจะสู้ได้ว่ะ เพราะว่าสัตว์อ่าสัตว์มันเลเวลเยอะ นั่นไงมาแล้ว เคลียร์เคลียร์ก่อนแล้วกันเฮ้ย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  เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอเคแตกไป หมดยัง วิ่งไปเลยดีกว่าเออ มันต้องสนมันแล้ววิ่งไปเลย ไปเก็บ artifact แล้วออกมา จบจบไป เฮ้ยเสียงงูเสียงงูเสียงงู ไอ้แมงป่องดักหน้าเรา ไม่สนครับขอของมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดนลุมโดนลุม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอวางเตียงก่อนพี่ใจเย็น อึ๊บอึ๊บโยกโยกโอ้ยมันดักมันดัก ขอวางเตียงก่อนขอวางเตียงก่อน อย่าเพิ่งพี่ใจเย็นใจเย็นเออ เฮ้ยเฮ้ยกล่องสมบัติได้อะไรโอ้เลเวลเด้งพอดีโอเคไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยมันบังทางมันบังทางออกได้ไหมเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วไม่อยู่แล้วครับ มาเก็บแค่ของครับ โอ้ยดีนะไอ้งูมันไม่เกิดเยอะคราวนี้ ถ้าสุ่มเจองูนี้นี่ลำบากเลยนะ เพราะว่าไอ้งูมันกัดเราไม่กี่ทีเราก็ ค่าสลบขึ้นแล้วอะเออ แต่นี่ดีอยู่ไม่ไม่ค่อยเจองู โอเคกลับไป เฮ้ยที่จริงผมให้มันฆ่าผมเลยก็ได้นะ แล้วเราว่าไปเกิดอยู่บ้านเลยจะเร็วกว่าดิจะเร็วกว่านะผมว่า เออเอาปะ เดี๋ยวนะครับเลเวลก่อน อ่า speed แล้วกันเออ ให้มันฆ่าเราดีกว่าเออเร็วดีเร็วดี จะได้ warp ไปเกิดอยู่บ้านเลย จะได้เอา artifact ไปแลกเลยเออ เร็วกว่าเร็วกว่า มาพี่ผมให้พี่ฆ่าเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียดายเกาะเสียดายเกาะถอดเกาะก่อนถอดเกาะก่อนใจเย็น ผมขอถอดเกาะก่อนพี่ใจเย็น เอ้ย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 เอาถอดตรงนี้ก็ได้วะเอา เอาเร็วเชิญเลยพี่เชิญเลยเชิญตีผมเลย เออเออตีไปตีไปนั่นแหละ นี่สูตรลัดไปเลยว่าไปเกิดอยู่บ้าน โอเคมาถึงบ้านทางลัด มาเดี๋ยวเรียกลูกเรากลับมาด้วยเลยดีกว่า ไทเทเลท็อป อยู่ไหนอ่ะอันนี้ โอเค เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวซ่อมชุดก่อนดีกว่าเหมือนชุดใกล้จะพังแล้ว ขาดไฟเบอร์กับหนังไฟเบอร์กับหนัง ไฟเบอร์มีเยอะอยู่หนังก็มีเยอะอยู่ เฮ้ยไม่ได้จะใส่ดิกดผิด ผมไม่ได้จะใส่ครับผมจะซ่อม โอเคครบเซต เรียบร้อย แล้วก็เอาเนื้อมา เออเนื้อมันหล่นนี่หว่าลืมไป ถ้าตายแล้วเนื้อกับน้ำมันจะหล่น ทรัพยากรมันจะหล่น แต่ของใช้มันจะไม่หล่นเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ในกล่องน่าจะมีกระติกน้ำอยู่โอเคมีอยู่ แต่เนื้อน่าจะไม่มี เนี่ยย่างเนื้อไว้รอกัน ระวังไปแลก Artifact เอาเนื้อติดตัวเรามาบ้างสักนิดสักหน่อยเออ ไปย่างไป อันนี้ก็เก็บไป โอเคครบเซตไหม เอาเนื้ออยู่ไหนวะ เนื้อแบ่งเนื้อมาหน่อยเออ โอเคเตรียมของพร้อมแล้วไปออกเดินทาง ไปเสาแดงกันดีกว่า ไปแลกของกัน ปึ้งแหม่ลอยเลย พรุ่งนี้พรุ่งทีนี้ลอยเลย ไปชาร์จไปชาร์จไป คงไม่กดเดินไปธรรมดาหรอกมันช้า ชาร์จไปดีกว่า นี่ชนไอดีรูสักนิด ทักทายทักทาย พุ่งพุ่งพุ่งสิแม่ชาร์จนานเหลือเกินเมื่อกี้ กว่าจะพุ่ง เฮ้ยเอ้ยผิดทางผิดทางไม่ใช่ทางนี้ต้องมาทางนี้สิแม่หลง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 ทิศ หลงทิศหลงทาง ฝนตกด้วย เอาชาร์จดิลูกชาร์จดิ ไปยาวๆ เอ้โซนนี้มันสงบอย่างเนี้ยไม่มีสัตว์กินเนื้ออะไรมากวนใจเราหน่อยละ สงบดีจริงๆโซนนี้ เฮ้ยมันมีสไปเนอร์เอ่อสไปโนเกิดบ่อยอยู่นะถ้าจะไม่ผิดไอ้แถวแถวน้ำนี่นะ เอ๊ะทำไมนี่ไม่เจอเลยเนี่ย อ้าวพูดเลยก็เจอเลยเจอแล้วมันไงไอ้สไปโน มันมันตีกับตัวอะไรอยู่อะ ตีกับอะไรวะเต่าปะ เต่าหรือเข้ ไหนขอขอไปดูหน่อย พี่พี่พี่ตีตัวกับตัวอะไรอยู่พี่ทุย พี่ตีกับตัวอะไรอยู่พี่ อ๋อมันเก็บศพไปแล้วเฮ้ยไอ้เข้ไอ้เข้ไอ้เข้มาไอ้เข้ ไอ้เข้ เอาไอ้เข้กับไอ้นูเอามาเลยต่อให้สองครับ ว่าแต่มันเวลเยอะไหมวะโอเคเวลเยอะเท่าไหร่สู้ได้อยู่ ถ้าเวลสองร้อยนี้ลำบากเลยเราโอเคเก็บไป ดีนั่นเวลไม่ค่อยเยอะสไปโน เราพอสู้ได้อยู่ ไม่พอสู้ได้หรอกชนะขาดลอยเลยแหละ เพราะลูกเราโหดกว่า โอเคไปต่อไปต่อ เหมือนจะค่ำแล้ว ไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะค่ำหรือฝนมันจะตก ไม่ใช่ดิหรือเพราะฝนมันตกมันเลยดูแบบท้องฟ้ามืดๆหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้น น่าจะยังไม่ค่ำง่ายหรอกมั้ง ไปไปชาร์จไปชาร์จไป ใครเนี่ยชนหมดไอ้โดโด ชนหมดนะครับใครขวางทางครับ เฮ้ยเครื่องมันแรงเกือบเบรกไม่อยู่ อุ้ยแต่เลื่อนรถอยู่ว่ะ สูงนะเนี่ยนึกว่าจะเตี้ยๆโอเครถไม่มาก ก็ได้อยู่ เลือดลดไม่มากเท่าไหร่ โอเคมาถึงเสาแดงแล้ว มาแลก artifact กันดีกว่า ดูสิจะได้อะไร สุ่มเลย ไม่มีของที่แบบ ตายตัวที่อยากจะได้เออ สุ่มได้อะไรก็นั่นแหละ โอ้เดคูณสิบโอเคเบ็ดตกปลาแล้วก็กางเกงหนัง กางเกงหนังเกาะเท่าไหร่ เกาะร้อยร้อยแปดสิบหก ไอ้ที่เราใส่นี่เท่าไหร่เนี่ย แปดสิบเอ็ด โอเคกางเกงหนังดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปคาบที่บ้าน เพราะตอนนี้ไม่มีของ ไปกลับบ้านเราดีกว่าแลกของเสร็จแล้ว ได้คูณสิบเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งโอเค เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอ้หลามปะ ไอ้หลามว่ะไอ้หลาม ไอ้หลามมามาในน้ำก็สู้ได้ครับ เฮ้ยน้องโลมานี่ว่ะเฮ้ยไม่ตีน้องโลมา เราเป็นคนดี เราไม่นักแกน้องโลมา น้องโลมาคือเพื่อนเรา นี่แต่ไอ้นี่เราจะจัดการมัน ไอ้หลาม โอ้โหเลือดห้าพันเลย มามามาสู้ได้อยู่นะแต่ว่าน่าจะตีนานอยู่อะ เลือดมันเยอะ เฮ้ยเอ้ยก็ไม่นานนี่หว่า ลูกเรา damage แรงอยู่เออไม่นานไม่นาน ได้อยู่ได้อยู่ ตีสุ่มมาครับ เฮ้ยเองอย่าวนดิเฮ้ยเองอย่าวน เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเองดีกว่ายิงเองดีกว่าเวลเอาเวลเอาเวล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน โอเคเหลี่ยมนี้แหละ เฮ้ยธนูสิน้องโลมาหลบไปอย่าบัง น้องโอ้โห เผลอไปฆ่าน้องเลย พี่ขอโทษเลยน้องเอ้ยน้องมาบังพี่เองนะ บังอาจให้ฉลามบังอาจ แกบังอาจ ให้ฉลามบอกกูผิดอะไรเนี่ย อือ อือแตกไปโอ้เวลเด้งพอดีโอเค หนังหนังฟาร์มหนังหน่อย ฟาร์มหนังฟาร์มเนื้อหน่อยไอ้ลืมไปฉลามไม่ drop หนัง drop แต่เนื้อฟาร์ม เก็บศพน้องโลมาให้ด้วย เอ้น้องไม่น่ามาขวางทางพี่เลยน้อง พี่เลยยิงไปซะ ขอเลือดหน่อยคราวนี้เดี๋ยวเอาเลือดสักห้าร้อยแล้วกัน ขออืดๆหน่อยอ่า ไปกลับบ้าน เฮ้ยตะวันเริ่มตกดินแล้ว น่าจะใกล้ค่ำแล้วไปไปรีบกลับรีบกลับ กลางค่ำกลางคืนมันวังเวงเออมืด ไอ้ผมว่าไอ้ไอ้ทำเลแถวนี้มันก็สวยดีนะ ดูเงียบสงบดี อาจจะไม่เงียบสงบเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็เออเหมาะกับการสร้างบ้านนี่นะผมว่า เนี่ยสวยดี มีน้ำตื้นๆพื้นเรียบๆหลายจุดเลย เรียบไหมวะ เออเรียบแหละเรียบเรียบอยู่ <laughs> แต่แต่ไม่ดีกว่าแต่ผมไม่สร้างแถวนี้หรอกมัน มันดูสงบไปอ่ะเออ มันเงียบสงบไป เดี๋ยวผมว่าจะอ่าย้ายบ้านนะ ไปสร้างแถวๆแบบ อ่าแมปแมปด้านบนอ่ะข้างบนข้างบนอ่ะ เดี๋ยวไปหาสร้างแถวนั้นดีกว่าเออ มันดูวุ่นวายดี สัตว์มันตีกันเยอะดีเออ แล้วเวลาจับสัตว์มันจะได้แบบอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยไงเออ ชาร์จไปชาร์จไป โอเคมาถึงบ้านแล้วเอ้ยเบรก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  จอดเรียงกันเป็นระเบียบหน่อย ไหนเนื้อที่ย่างไว้สุกหมดยัง โอเคสุกหมดแล้ว ย่างเนื้อปลาด้วยแล้วกันเนื้อพามด้วย เฮ้ยกล่องของขวัญ ได้อะไร โอ้ได้ยาเพิ่มเลือด โอเคโอเค โอเค part นี้ก็อ่าไป ทำ hunter มาเนาะอ่าเก็บ artifact แล้วก็ไปแลกที่เสาแดง ก็ได้ยาคูณสิบมาอ่า เบ็ดตกปลาแล้วก็บูปินกางเกงหนัง โอเค part นี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ แชะโอเค แล้วพบกันใหม่ part หน้า